ก็วันนี้มาคุยกันเล่นๆเรื่องอ่ำกองกลางของลิเวอร์พูลที่มีข่าว คือว่าเรารู้อยู่แล้วว่าไอ้ Jude Bellingham เนี่ยมันไม่มีทางได้แล้วล่ะ เพราะว่าก็ถ้าดูจากทิศทางข่าวก็คงจะเซ็นสัญญากับเรอัลมาดริดแล้ว แล้วก็มาดูที่เป็นข่าวอีกที่จริงอ่ะมีข่าวหลายคน แต่ว่าถ้าเกิดว่าให้ดูว่าที่มีโอกาสเป็นไปได้ ถ้าดูจากทิศทางข่าวของทั้งสื่อที่น่าเชื่อถือได้ แล้วก็แบบพวกข่าวลือที่ต้องคัดกรองเอาจากทาง Twitter ก็เหมือนว่าจะเป็น Alexis Mac Allister Mason Mount Alex Scott ไอ้กองกลางดาวรุ่งของ Bristol City แล้วก็ แล้วก็อ่าไรอันกาเวนเบิร์ก ส่วนไอ้พวกมานูเอลอูกาเต้หรือว่าไอ้พวกแบบเคฟรามตูตูรามอะไรแบบเนี้ยต้องรอดูว่ามันจะเป็นยังไง แต่ว่าจากชื่อที่ว่ามาก็คงได้มาไม่หมดหรอกก็ตามสไตล์ เอฟ เอส จี ก็น่าจะได้มาแค่ สองถึงสาม คน ทีนี้เราจะมาพูดกันว่าไอ้ สองถึงสาม คนเนี่ย ถ้าเกิดว่าสมมุติว่า เพราะว่าที่คิดว่าชัวร์หรือว่าที่คิดว่ามีโอกาสได้มากที่สุดแล้วแล้วกันก็คือ Alexis Mac Allister แล้ว Alexis Mac Allister เนี่ย ถ้าได้มาในความคิดเห็นส่วนตัว ถ้าเกิดว่าได้ Alexis Mac Allister มาเป็น Key Summer Signing อันนี้จะถือว่าเป็นปัญหาใหญ่สำหรับทีมลิเวอร์พูลแล้วคิดว่าฤดูกาลหน้าลิเวอร์พูลจะต้องเจอปัญหาแน่นอน เพราะว่า Key Summer Signing ก็คือว่าสมมุติว่าใช่ไหม สมมุติว่าเราเซ็นไอ้แม็กอลิสเตอร์เป็นนักเตะที่โอเค แต่ว่าถ้าจะบอกว่าคือเราต้องเข้าใจว่าสถานการณ์ปัจจุบันของลิเวอร์พูลอะรอเราอะรอมาสองปีเพื่อ Jude Bellingham ละแล้วถ้าเกิดว่าไอ้สองปีคือปัญหาของลิเวอร์พูลกับ Jude Bellingham คือไม่ว่าเราจะคิดว่าเบลลิงแฮมอะเป็นแบบว่า The New Gerrard หรือว่าเบลลิงแฮมแบบขี้กากขนาดไหนก็เถอะถึงถึงยังไม่ว่าเราจะคิดว่าเบลลิงแฮมเป็นเจอราร์ดเบลลิงแฮมเป็นเป็นแบบว่าชาลีอดัมหรือแบบเบลลิงแฮมเป็นใครก็ตามปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ว่าเบลลิงแฮมเก่งขนาดปัญหาก็คือว่าในเมื่อคุณในเมื่อลิเวอร์พูลอ่ะตัดสินใจรอมาสองปี การรอสองปีเพื่อนักเตะคนเดียวเนี่ย แล้วสุดท้ายก็ยังไม่ได้นักเตะคนนั้นอ่ะมันก็ถือว่าเป็นปัญหาในตัวของมันเองละปัญหามันไม่ใช่ว่าเออเราเอาเงินส่วนนี้ไปซื้อคนอื่นซื้ออะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเป็นอย่างนั้นนะเราก็ไปซื้อคนอื่นในตั้งแต่ตลาดรอบที่แล้วหรือตลาดรอบตลาดรอบที่แล้วหรือตลาดรอบก่อนรอบที่แล้วที่ว่าตอนนั้นข่าวก็บอกว่าเออได้เก็บเงินรอ Jude Bellingham ก็เลยต้องยังไม่ได้ซื้อกองกลางเพราะจะรอแค่คนคนเดียวไอ้การรอสองปีแล้วเพื่อคนคนเดียวเนี่ยแล้วยังไม่ได้เนี่ยมันก็เป็นปัญหา เพราะว่าอย่าลืมว่าโอเคอยากให้ลองคิดว่าอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเราไปซื้อเราไปซื้อก๋วยเตี๋ยวสิบบาทแล้วเขา เขาสมมุติว่าเราไปซื้อก๋วยเตี๋ยวสามสิบบาท เขาทอนเราผิดมา ผิดสักสามบาทแล้วกัน เราก็จะหงุดหงิดใช่ไหมแต่เราไม่ใช่หงุดหงิดที่ว่าเฮ้ยสามบาทมันมันไปทำอะไรได้ตั้งเยอะปัญหาก็คือว่า มันเราหงุดหงิดที่หลักการคิดหลักการคิดก็คือว่าเออมันก็ต้องทอนให้ถูกไหมสามบาทต่อให้มันน้อยเราก็จะรู้สึกแบบเฮ้ย แต่ว่า เราก็อยากได้ตังทอนที่ถูกอ่ะมันก็เหมือนกับว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่ารอมาสองปีเพื่อคนคนเดียวอ่ะมันก็ต้อง มันก็ต้องให้ได้คนคนนั้นใช่ไหมเพราะว่าถ้าไม่งั้นเราจะรอสองปี เพื่ออะไรแบบหลักหลักการคิดเราไม่ได้พูดถึงนะเพราะว่าโดยส่วนตัวผมผม ผมคิดว่ามีนักเตะที่ ส่วนตัวผมผมไม่ได้คิดว่าเบลลิงแฮม เก่งที่สุดขนาดนั้นนะแต่ว่าผมก็ยัง อยากจะอยากได้เบลลิงแฮมเพราะว่าปัญหาก็คือแบบสองปีเพื่อคนคนเดียวแล้วสุดท้ายก็ยังไม่ได้คนนั้นอะหลักการคิดมันคืออะไรแล้วให้รอสองปีมาเพื่ออะไรแล้วไอ้สมมุติว่าผมไม่ได้จะบอกว่าแม็กอลิสเตอร์อ่อนหรืออะไรนะผมคิดว่าแม็กอลิสเตอร์ก็โอเคแต่ว่าแม็กอลิสเตอร์หรือไคเซโดไม่ว่าคุณจะพูดชื่ออะไรมาแม็กอลิสเตอร์ไคเซโดเมสันเมาเคฟรามตูรามไรอันกาเวนเบิร์กมานูเอลอูกาเต้ อ่าแล้วก็มีอีกหลายชื่อแบบว่ามานูโคเน่อะไรเงี้ย คุณก็สามารถจัดการหรือมัตเทสนูเนสคุณก็สามารถจัดการดีลพวกนี้ ได้ในตลาดก่อน ได้ได้แบบ ก็ก็คือซื้อพวกนี้ไปไปในอะไรสองปีที่ผ่านมาที่แบบเราไม่ได้อะไรเลยเกี่ยวกับกองกลางเนี่ยถ้าเราค่อยๆแบ่งซื้อกองกลางพวกเนี้ยเออก็เราก็ยังไม่เห็นต้องคือถ้าเกิดว่าบอกว่าเราจะไม่ได้เบลลิงแฮมเมื่อตั้งแต่สองปีที่แล้วผมจะไม่ได้มีปัญหาเพราะว่าเราก็ซื้อพวกกองกลางพวกนั้นน่ะเรายังไม่ต้องแบบรอสองปีเพื่อคนคนเดียวไงอันนี้มันคือว่าหลักการคิดมันก็เป็นปัญหาละคือ รอสองปีสุดท้ายก็ยังยังไม่ได้เลยยังยังไม่ได้เป้าหมายหลักต่อให้ไปเอาเป้าหมายรองแล้วเราจะรอสองปีเพื่ออะไรงั้นก็ไปเอาเป้าหมายงั้นก็ไปซื้อเป้าหมายรองเมื่อสองเมื่อตั้งแต่แบบก่อนสองปีที่แล้วดิ ซึ่งโอเคแต่ว่า เราจะมาพูดถึงเรื่องของ ปัจจุบันแล้วกัน คือ ไอ สถานการณ์ปัจจุบันน่ะ โอเคเราไอหลักการคิดของเบลลิงแฮมโอเคแต่ว่า เราพูดถึงสถานการณ์ปัจจุบันซึ่งปัจจุบันคือเราไม่ได้เบลลิงแฮมแล้วใช่ไหมซึ่งถ้าเราดูจากคำพูดของคล็อปก็คือว่าคล็อปก็ประมาณแบบปกป้องเจ้าของทีมเหมือนเดิมก็คือเพราะแบบว่ามันก็เหมือนแบบ รถเฟอร์รารี่แต่ว่าแบบมันเหมือนเราไปขอผู้ปกครอง เอารถเฟอร์รารี่อะไรแบบนี้ซึ่งโอเคเราสมมุติว่าเราไม่สามารถได้รถเฟอร์รารี่นะ หลักการคิดก็คือว่าถ้าไม่ได้เฟอร์รารี่อย่าลืมว่าสถานการณ์เนี้ยเรารอสองปีใช่ไหมถ้าเกิดสองปียังแล้วเรายังไม่สามารถซื้อนักเตะซูเปอร์สตาร์ได้ก็โอเคสองปีไม่สามารถซื้อนักเตะซูเปอร์สตาร์ได้แต่อย่าแบบว่า คือถ้าไม่ให้รถเฟอร์รารี่ก็อย่ามาเอาแบบจักรยานสามคันให้แทน คืออย่าไปเอาแบบว่าอเล็กสกอตไลอันกาเวนเบิร์กหรือแบบ เอาแบบตัวอะไรมาแบบอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์กับไลอันกาเวนเบิร์กกับอเล็กสกอตอะไรเงี้ยเพราะว่ามันคุ้มงบคือในเมื่อคุณจะยังไม่ให้เฟอร์รารี่แล้วอะเราก็เป็นขอเป็นรถแบบ ขอเป็นรถ ที่พอจะขับได้สักสามคันใช่ไหมได้ไหมที่ยังไม่ใช่แบบ ขี่จักรยานเอาจักรยานไปสามคันแทน ถ้ารอสองปียังไม่ได้เฟอร์รารี่ขอเป็นรถสามคันที่ขับได้แทนได้ไหมอย่างเช่นอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เมสันเมาส์กับมานูเอลอูกาเต้ซึ่ง ผมค่อนข้างจะชอบเมสันเมาส์แต่ว่าไอ้เมสันเมาส์เนี่ยเราต้องมาดูว่าสัญญากับเชลซีมันเป็นยังไง เพราะว่า ในที่ถ้าทิศทางข่าวอ่ะคือถ้าพอตเตอร์ยังอยู่หรือว่าหลุยส์เซนริเก้หรือนายเกลมันเข้ามา โดยส่วนตัวผมผมคิดว่าเมสันเมาส์อันนี้นะผมคิดว่าเมสันเมาส์มีโอกาสจะย้าย แต่ว่าถ้าเป็นโปเชตติโนซึ่งตอนนี้เหมือนจะเป็นโปเชตติโนแล้วเหมือนว่าข่าวก็คือว่าเชลซีเพิ่งเปิดโต๊ะเจรจากับเมสันเมาส์ครั้งใหม่ ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ใช่ไหมว่าเจรจานี้จะออกมาในรูปแบบไหน แต่ว่า มันก็มีมันก็มีคำที่สำคัญก็คือว่ามันจะส่วนหนึ่งที่จะทำให้เมาส์อยู่ต่อคือการตัดสินใจของโปเชตติโนซึ่งผมก็ไม่ใช่โปเชตติโนฉะนั้นก็ยังไม่รู้หรอกว่าจะให้เมาส์อยู่ต่อหรือไม่อยู่ต่อ แต่ว่าถ้ามาในทิศทางนี้ก็คือว่าถ้าให้เดาก็คือว่าถ้าโปเชตติโนรับงานเชลซีเขาคงต้องการ คือเขาคงต้องการแบบว่าสิทธิ์สิทธิ์ขาดในการเก็บนักเตะหรือในการขายนักเตะโดยที่ไม่ต้องการให้โบลี่เข้ามาเกี่ยว ซึ่งในทิศทางเนี้ยผมก็คิดว่าเขาคงจะตัดสินใจเก็บเมสันเมาส์ไว้ ก็คือคงจะเก็บคงจะแบบ ของโปเชตติโน่คงจะอยากเก็บเมาส์ไว้ แล้วก็ต้องรอดูว่าลิเวอร์พูลจะสามารถ คือลิเวอร์พูลก็น่าจะคุยกับนักเตะแล้วก็ต้องรอดูว่านักเตะจะตัดสินใจยังไง แต่ว่า ไอ้ ผมคิดว่าเราคงน่าจะได้อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์มีโอกาสสูงมาก ซึ่งผมค่อนข้างจะโอเคกับแม็กอลิสเตอร์ถ้าเกิดว่า สมมุติว่าคุณไปเอาแม็กอลิสเตอร์แล้วคุณไปเอานักเตะมาแบบอีกสองสามคนนะแบบอีกสองสามคนเอาแบบที่เกรดดีๆนะแบบสมมติแม็กอลิสเตอร์เมาส์อูกาเต้ สามคนเนี้ยผมโอเค เพราะว่ามันคือเราเป็นแพ็กเกจไง คือโอเคเราตัดไอ้เรื่องเบลลิงแฮมกับไม่ได้เบลลิงแฮมออกออกไปแล้วใช่ไหมมันโอเค ได้สามคนนี้มามันก็เป็นแพ็กเกจที่ดี แต่ว่าถ้าเกิดจะบอกว่า เอา แค่แบบอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์แล้วก็แบบดาวรุ่งแชมเปี้ยนชิพอเล็กซ์สกอต แล้วก็ไลอันกาเวนเบิร์กแบบ ที่บาเยิร์นเขาจะแบบไปเพราะว่ามันถูกไงไปจะไปเอาของของของที่บาเยิร์นยังไม่ค่อยได้ใช้งาน แล้วก็แบบใช้เงินน้อยๆ แบบแค่สามตัวนี้ปิดตลาดโอเคอันนี้ไม่โอเค เพราะว่าถ้าไม่งั้นมันก็ไม่งั้นคุณก็จะไปแบบโอ้โหเก็บเงินสองปีไม่ได้เบลลิงแฮมแล้วคุณจะไปเอาใครมา คือโอเค ตามหลักการคิดอ่ะมันไม่มีใครแทนเบลลิงแฮมได้หรอกเพราะว่าหลักการคิดคือคุณรอมาสองปีเพื่อคนคนเดียวสุดท้ายคุณไม่ได้คนคนนั้นเอาแล้วจะรอสองปีมาเพื่ออะไรก็ก็ไปซื้อสมมุติว่าเออแม็กอลิสเตอร์ใช่ไหมเอ้าสองปีที่ผ่านมาก็ถ้าเกิดอย่างนี้ก็ไปเอาแม็กอลิสเตอร์ปีที่แล้วหรือไปเอาแม็กอลิสเตอร์ในตลาดลองดูในตลาดมกราผมไม่ได้พูดว่าจะได้นะผมไม่ได้หมายถึงแค่แม็กอลิสเตอร์ผมหมายถึงคนอื่นๆแบบมาเทียสนูเนสเทฟรามตูรามอะไรแบบนี้ซึ่งไอ้มาเทียสนูเนสมาเทียสนูเนสนี่ตลาดรอบที่แล้วอ่ะมีโอกาสได้แต่ว่าอะไรเรารอเบลลิงแฮม แล้วตอนนี้เกิดอะไรขึ้นเราไม่ได้เบลลิงแฮมเราไม่ได้มาเทียสนูเนสเราไม่ได้ใครเลยแล้วก็ต้องมาเริ่มใหม่กองกลาง ซึ่งไอ้อันเนี้ย นี่แหละคือปัญหาเพราะว่า ปัญหาเรา มันมันไม่ใช่ว่า ผมจะพูดอีกทีคือ ไม่ว่าคุณจะคิดว่าเบลลิงแฮมอ่ะเก่งที่สุดหรือเบลลิงแฮม ไม่ได้เก่งที่สุดไม่ว่าคุณจะคิดว่าเบลลิงแฮมเป็นเทพแบบเจอราร์ดซีดานหรือว่า หรือคุณจะคิดว่าเบลลิงแฮมเป็นแบบธรรมดาธรรมดาอะไรแบบเนี้ยปัญหามันมันไม่ใช่อยู่ที่ตรงนั้นปัญหามันก็คือว่า คุณรอสองปีมาเนี่ย คุณบอกให้ถูกรอสองปีมานะ แล้วก็เพื่อคนคนหนึ่งสุดท้ายคุณไม่ได้คนคนนั้นอ่ะคุณก็เอ้าแล้วจะรอเพื่อแล้วแล้วอย่างนี้จะรอสองปีเพื่อผมจะยกตัวอย่างแล้วกันมันเหมือนว่าแบบว่า สมมุติว่า สมมุติว่าเราอืมเราจะไปสมมุติว่าเราจะไปแบบจีบผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะใช่ไหม เราก็เออเราคนเนี้ยตรงคนเนี้ยใช่แนวเราเลยแล้วก็มีคนหนึ่งเออถ้างั้นเดี๋ยว ถ้างั้นเดี๋ยวรออีกสองปีแล้วกันอีกเดี๋ยวรออีกสองสองปีแล้วเดี๋ยวจะให้คุยกันซึ่ง ไอ้ปัญหาแล้วถ้าเกิดสองปีเรายังไม่ได้คุยกับผู้หญิงคนนั้นนะปัญหามัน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 ไม่ใช่อยู่ที่ว่า เราปัญหามันไม่ใช่อยู่ที่ว่าคนอื่นน่ะคิดว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะสวยหรือยังไม่สวยก็เหมือนว่าปัญหาไม่ใช่อยู่ที่ว่าเบลลิงคนคิดว่าเบลลิงแฮมเก่งหรือไม่เก่งปัญหามันอยู่ที่ว่า หลักการคิดอะหลักการคิดคืออะไรรอสองปีอย่างน้อย ต้องได้ใช่ไหมเพราะว่ารอมาตั้งสองปีอย่างน้อยมันก็น่าจะมีแบบโอกาสนี่รอสองปีก็เหมือนว่าเออไม่ว่าจะเป็นไงกับแค่หลักการคิดเนี่ยรอสองปีแล้วเป็นไงสุดท้ายบอกแพงไปโอเคเดี๋ยวมาดิจ่ายก็นั่นแหละแล้วจะรอสองปีมาเพื่ออะไรแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรา พูดถึงสถานการณ์ปกติ ซึ่งสถานการณ์ตอนนี้เราก็ต้องเข้าใจว่าเจ้าของทีมเราไม่ค่อยมีงบเยอะเพราะว่า ก็คล็อปน่าจะต้องทำตามงบที่เจ้าของทีม มีให้นั่นแหละแล้วก็ อ่าถ้าดูจาก Sporting Director คนใหม่ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยยังไม่ confirm แต่เหมือนว่า จะเป็นแบบคนที่คล็อปรู้จักเป็นเหมือนประมาณแนวเพื่อนซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันก็โชว์อีกว่าถ้าจะอย่างเงี้ยมันก็คือเหมือนเราให้คล็อปตัดสินใจเรื่องซื้อขายเพราะว่าในเมื่อคุณไม่ไปเอา Sporting Director ที่ดูที่ดูจะมีประวัติแล้วก็ดูจะมี ฝีมือในการด้านการแบบ การทำทีมมาคุณเอาคนคุณคุณจะเอา Sporting ไอ้เยอรมันคนนี้จากอูฟบอร์ดซึ่งก็เป็นเหมือนคุณไปเอาเพื่อนคล็อปมาน่ะคือแบบคล็อปคือเป็นเหมือน yes man อ่ะคือเป็นเหมือนว่าเออคล็อปอยากสมมุติว่าคล็อปอยากได้ Mason Mount ใช่ไหมโอเคก็ไปทำตามที่คล็อปบอกเป็นเหมือนว่า yes man ให้คล็อปแสดงว่าคล็อปเนี่ยมีส่วนตัดสินใจในการซื้อขายในตลาดซัมเมอร์รอบนี้เยอะอยู่นะเพราะว่าโอเคเราไม่ได้พูดถึงเรื่องงบประมาณนะเราหมายถึงว่าโอเคเราเราไม่รู้งบต่อให้มีงบเท่าไหร่ก็ตามคล็อปก็จะเลือกคนมาใช่ไหมว่าสมมุติว่าจะแบ่งงบนี้สมมุติว่าแม็กอลิสเตอร์ใช่ไหมแล้วก็แบ่งอีกคนนึงแบบว่า ไรอันกาวินเบิร์กอะไรเงี้ยมันคือไอ้คล็อปคล็อปเนี่ยจะ จัดแบ่งงบประมาณในตลาดซัมเมอร์รอบนี้ฉะนั้นไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงเราก็สามารถ คล็อปก็มีส่วนผิดและส่วนถูกเหมือนกันนะในตลาดซัมเมอร์รอบนี้เพราะว่าต่อให้ เอฟ เอส ซี ต่อให้ เอฟ เอส ซี ให้เงินคุณมาร้อยล้านใช่ไหมคุณก็สามารถเออร้อยล้านเนี่ยจะเอาไปใช้ทำอะไรซึ่งถ้ามี Sporting Director ที่แบบว่าพร้อมที่จะเถียงกับคล็อปแบบแบบว่า Sporting Director ที่คิดว่าแบบ โอเคแบบคล็อปอยากได้คนนี้แบบคล็อปอยากได้เป้าหมาย A แต่คนนี้คิดว่าเป้าหมาย B ดีกว่าจะไปเอาเป้าหมาย B มาให้คล็อปซึ่งอันเนี้ย มันก็เป็นส่วนหนึ่งของการส่วนหนึ่งของไอ้ฟุตบอลใช่ไหมล่ะแต่ว่าในเมื่อคล็อปเลือก Sporting Director ที่เป็นเหมือนกับ yes man คือแบบว่าคล็อปอยากได้คนนี้โอเคจะยังไม่เถียงกับคล็อปจะไปให้จะไปเอาให้คล็อปหรืออะไรไหมนะซึ่งเพราะว่าเราดูจาก Sporting Director คนเนี้ยประวัติก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าก็ ดูมีความสนิทสนมกับตัวคล็อปอยู่ก็ต้องรอดูกันว่าไม่รู้ดีหรือไม่ดีแต่ส่วนตัวผมก็ต้องรอต้องรอดูอ่ะมันบอกยากอยู่เพราะว่า เรายังไม่รู้ด้วยว่างบประมาณตลาดซัมเมอร์นี้เท่าไหร่โอเคแต่เราจะมากลับมาพูดถึงไอ้เรื่อง สามคนแล้วกันคือสามคนอ่ะ แม็กอลิสเตอร์อ่ะผมไม่อยากให้เป็นแบบว่า superstar signing เลยคือโอเคแม็กไม่ผมไม่ใช่บอกว่าไม่เอาแม็กอลิสเตอร์ผมว่าเอาแม็กอลิสเตอร์มาใช่ไหมแล้วก็ไปเอาคนดีๆมาอีกสองคนไม่ใช่ว่าไปเอาแม็กอลิสเตอร์มาแล้วว่าโอเคนี่คือตัวตายตัวแทนของเบลลิงแฮม แล้วก็ตัวตายตัวแทนของเบลลิงแฮมใช่ไหมแล้วก็ไปเอาแบบดาวรุ่งแชมเปี้ยนชิพไปเอาของเหลือจากทีมอะไรแบบนี้ผมคิดว่า ในเมื่อโอเคผมอยากแม็กอลิสเตอร์มีปัญหาแต่ไปเอาดีๆมาอีกสองคนสมมุติว่าแม็กอลิสเตอร์เมสันเมาส์อูกาเต้แล้วก็แบบเงินเหลือใช่ไหมไปซื้อก้อนลายแบบกอนซาโลอินาซิโออะไรแบบเนี้ยผมจะโอเคอยู่โอเคเราตัดไอ้เรื่องรอสองปีไปแล้วเรามองถึงปัจจุบันสถานการณ์ปัจจุบันก็คือว่า ตอนเนี้ย ลิเวอร์พูลน่าจะซื้อกองกลางถึง สองถึงสาม คนก็ต้องรอดูทิศทางข่าวเพราะว่า ถ้าเกิดเอาแค่วันวันนี้ มันบอกเรื่อง Mason Mount ยากอยู่เพราะว่า เราก็ยังไม่รู้ว่า โปเชตติโนคือตอนนี้เราเราเดาแค่โปเชตติโนอยากเก็บเมาส์ซึ่งไม่รู้ว่า ไอ้เมาส์เมาส์เนี่ยผมคิดว่าคงจะอยู่ขึ้นอยู่กับตัวนักเตะนะเพราะว่าต่อให้โปเชตติโนอยากเก็บแต่ถ้าเมาส์อยากย้ายเมาส์ก็จะย้ายแต่ว่าถ้าเมาส์ถ้าเมาส์แบบลังเลลังเลแบบโอ้ยจะอยู่ต่อก็ได้จะไม่อยู่ต่อก็ได้อันนี้ผมคิดว่าลิเวอร์พูลน่าจะไปเอาเป้าหมายอื่นแล้วเพราะว่าถ้าดูจากการรายงานข่าวของนักข่าวที่น่าเชื่อถือได้ของลิเวอร์พูลอ่ะแบบพอจอยชื่ออะไรแบบเนี้ยลิเวอร์พูลต้องการที่จะเซ็นสัญญากับนักเตะแบบว่า เร็วๆเลยแบบตลาดเปิดมาไม่กี่วัน ตลาดเปิดมาเนี่ยได้ยังไม่กี่วันลิเวอร์พูลก็จะเซ็นละแล้วก็ ถ้าเกิดว่าเป้าหมายตัวไหนลังเลหรือโดนโกงราคาลิเวอร์พูลจะเลื่อนไปเป้าหมายอื่นเลย ซึ่งก็ต้องดูว่ามันสอดคล้องกับที่ เมสันเมสันเมาส์อ่ะต้องรอดูว่าเมสันเมาส์ตัดสินอนาคตตัวเองเร็วขนาดไหนยิ่งตัดสินอนาคตตัวเองเร็วก็จะยิ่งเป็นผลดีกับลิเวอร์พูลเพราะว่า ต่อให้ตัดสินว่าโอเคจะอยู่ต่อลิเวอร์พูลก็จะไปเอาคนอื่นโอเคถ้าอยากย้ายลิเวอร์พูลก็จะซื้อขึ้นอยู่ว่าตัดสินใจอนาคตเร็วเท่าไหร่แม็กอลิสเตอร์ที่ลิเวอร์พูลสนใจอ่ะโอเคอยู่ก็คือโอเคฝีมือก็โอก็พอใช้ได้แต่ว่าส่วนหนึ่งก็คือว่าแม็กอลิสเตอร์จะย้ายแบบรวดเร็วในตลาดนี้คือแม็กอลิสเตอร์จะไม่ลังเลอนาคตคือเขาจะย้ายแล้วอ่ะเขาจะย้ายก็คือว่า เออก็คือเขาย้ายในตลาดซัมเมอร์รอบนี้ แล้วก็ ของไคเซโดก็ลิเวอร์พูลก็สนใจไคเซโดแต่ว่าถ้าเกิดดูเรื่องงบประมาณแล้วก็จะเอาทั้งแม็กอลิสเตอร์กับไคเซโดเนี่ยมันก็ไม่น่าเป็นไปได้แต่ว่าถ้าเกิดเลือกได้คนใดคนหนึ่งผมอยากได้ไคเซโดแต่ว่าก็นั่นแหละเรื่องงบประมาณก็ น่าจะต้องไม่น่าได้ไคเซโดแล้วก็เดคแคนไรส์เดคแคนไรส์ก็ไม่น่าได้เดคแคนไรส์เหมือนกันเพราะว่าเรื่องงบประมาณ ถ้าให้ผมเดาผมคิดว่าอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ ไรอันกาเวนเบิร์กอเล็กสกอตซึ่งอันเนี้ยเป็นการมองโลกในแง่ร้ายมากเพราะว่าเป็นถือว่าเป็นตลาดที่ห่วยมากถ้าได้แค่อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์อเล็กสกอตดาวรุ่งจากแชมเปี้ยนชิพแล้วก็ไรอันกาเวนเบิร์กเนี่ยถือว่าเป็นตลาดที่ไม่ดีคือส่วนตัวผมเชียร์เมานะแต่เราก็ต้องรอดูสถานการณ์ของเมสันเมาส์กับเชลซี แล้วก็กลับมาพูดถึงคือ แล้วก็ไอ้เรื่องของเบลลิงแฮมอะการ รอสองปีแล้วสุดท้ายต้องเลือกว่าจะเอาเงินงบประมาณนี้ไปซื้อเบลลิงแฮมหรือไปซื้อนักเตะอีกสามคนแทนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะงี่เง่าเพราะว่า หนึ่งคือเราก็จะเกิดคำถามหนึ่งคือทำไมทีมใหญ่คุณต้องเลือกระหว่างว่าคุณจะซื้อใครหรือไม่ซื้อใครคุณทีมอย่างลิเวอร์พูลอ่ะเป็นทีมที่มีเงินแต่ปัญหาอยู่ที่ว่าเจ้าของอ่ะแค่ไม่ยอมใช้เงินเท่านั้นซึ่งผมไม่ได้หมายถึงว่าเจ้าของต้องได้ทุนแล้วนำมานำมาใช้แบบให้มันไม่ขาดทุนนะคือเราต้องเข้าใจว่าด้วยการทำธุรกิจของฟุตบอลเนี่ยคือฟุตบอลเป็นกีฬาที่ว่าถ้าเกิดคุณมาเป็นเจ้าของอ่ะมันมักจะขาดทุนอยู่แล้วฟุตบอลมันไม่ใช่กีฬา ที่คุณจะเข้ามาเพื่อเอาทุนคือตามหลัก sport business อ่ะ ผู้ลงทุนที่เป็นเจ้าของสโมสรอ่ะตอนไปซื้อทีมฟุตบอลอ่ะด้วยหลัก basic ก็คือว่ามันต้องขาดทุนอยู่แล้วแต่ว่า มันขาดทุนเนี่ยเพราะว่าฟุตบอลมันไม่ใช่กีฬาที่คุณลงเพื่อทุนไงมันเป็นเพื่อลงเพื่อแบบความเป็น passion หรือว่าความรักในทีมหรืออะไรแบบเนี้ยแต่ว่า ซึ่ง เอฟ เอส จี อ่ะก็เป็นคนที่บริหารถ้านับแค่ด้านธุรกิจถือว่าเป็นนักธุรกิจที่ดีแต่ว่าเมื่อคุณลองมองให้ลึกกว่าแบบเอาธุรกิจผสมกับฟุตบอลถือว่า ล้มถือว่ายังไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เพราะว่าคำว่าฟุตบอลเนี่ยมันขาดทุนอยู่แล้ว เอฟ เอส จี ไม่ยอมลงทุน เท่ากับคือผมไม่ได้จะว่าต้องลงทุนเท่ากับแมนซิตี้นะเพราะว่าเออไม่ต้องลงทุนเท่ากับแมนซิตี้เท่ากับเชลซีแต่ว่าลงทุนให้มันเหมาะสมสำหรับลิเวอร์พูลหน่อยคืออย่างเช่นแบบว่าเราไม่ได้จะแบบร้อยล้านตัวละร้อยล้านตัวละร้อยล้านบางทีเราแค่ต้องการตัวละสี่สิบห้าสิบล้านมาหลายๆตัว คือเราไม่ได้ไปเปรียบตอนนี้อย่าว่าถึงเปรียบเทียบแต่กับแบบทีมแบบซิตี้แมนยูเชลซีอะไรเลยตอนนี้แค่ทีมกลางตารางมันก็ยังจะเปรียบเทียบเรื่องงบประมาณแบบโอ้โหบางทีมก็ใช้เงินเยอะกว่าลิเวอร์พูลแล้วแล้วก็ แล้วก็นี่แหละคือผมเลยยังไม่ค่อยจะเห็นด้วยกับแบบว่าทำไมต้องเลือกว่าเอาเบลลิงแฮมเอาเงินก้อนนี้ไปซื้อเบลลิงแฮมหรือจะเอาเงินก้อนนี้มาแบ่งกับมิดฟิลด์สองสามคนเพราะว่า เพราะว่าปัญหามันอยู่ตรงนี้เพราะว่า คือไอ้การเป็นทีมหนึ่งคืออย่างที่บอกไปทีมใหญ่ไม่ต้องแบบว่าเอ้ยทำไมทีมอย่างลิเวอร์พูลต้องมาดูว่าเอ้ยจะเอาไปซื้อคนนี้หรือแบบทำไมต้องคำนึงถึงเรื่องนั้นด้วยแล้วก็คือโอเคมันคำนึงได้แต่ในเมื่อคุณให้รอมาสองปีถือว่าสองปีเนี้ยแทนที่จะคำถามคำถามเนี้ยเมื่อประมาณสองปีที่แล้วเพราะว่าเราก็จะโอเคไม่ได้เบลลิงแฮมใช่ไหมเมื่อสองปีที่แล้วเราก็จะแบบแบบปีที่แล้วก็โอเคมัตเทียสนูเนสในตลาดซัมเมอร์ที่แล้วอะไรแบบเนี้ยคิวอย่างนั้นอ่ะมันไม่เห็นมีคนถามเลยว่าจะแบ่งงบอะไรคิวเพราะว่าตอนนั้นที่ตลาดเมื่อในตลาดที่ผ่านมาเมื่อมีคนบอกว่า ทำไมเราไม่เอาเงินตรงเนี้ยบางส่วนไปซื้อแบบว่าสมมุติว่าทำไมตลาดรอบที่แล้วอ่ะทำไมเราไม่เอาเงินตรงเนี้ยไปซื้อมัตเทียสนูเนสในตลาดรอบที่แล้วบางคนก็จะบอกว่าเอ้าก็เก็บเงินเพื่อรอเบลลิงแฮมไงแล้วพอมาถึงตลาดพอมาถึงตลาดที่จะถึงเนี้ยปรากฏว่าทีมก็ไม่ไม่ได้กล้าทุ่มให้กับเบลลิงแฮมอีกสรุปว่าทีมกล้าทุ่มให้กับอะไรเพราะว่าตอนนี้มันเหมือนว่ารอมาสองปีแล้วก็ปล่อยให้เคว้งไปเลยแบบว่าโอเคยังไม่ได้คนนี้ใช่ไหมก็สรุปว่าจะได้มองในแบบ พี อาร์ ว่าเออจะได้แบบเอาเงินตรงส่วนนี้ไปซื้อคนอื่นๆแทนทั้งที่ความเป็นจริงคือโอ้โห นั่นแหละ แล้วก็ไอ เรื่องของเบลลิงแฮมเนี่ยคือ เราต้องรอดูค่าตัวด้วยว่าเบลลิงแฮมจะค่าตัวสูงประมาณเท่าไหนเพราะว่า คือตอนนี้ เรายังไม่รู้ค่าตัวแบบเป็นทางการใช่ไหมฉะนั้นเราก็ไม่รู้ว่างบประมาณลิเวอร์พูลก็มีเท่าไหร่เหมือนกันแต่ว่าแม็กอลิสเตอร์เนี่ยถ้าก็คงราคาประมาณ ห้าสิบหกสิบ ล้านอะไรแบบเนี้ยซึ่ง ก็โอเคนะถ้าเกิดว่า ซื้อแม็กอลิสเตอร์แล้วยังมีเงินไปซื้อพวก ตัวมันดีๆตัวอื่นน่ะผมไม่อยากให้แม็กอลิสเตอร์เป็น key summer signing แต่ว่าผมโอเคกับแม็กอลิสเตอร์เข้ามาเป็นแพ็กเกจของ summer signing ความหมายคือแพ็กเกจก็คือแบบอย่างที่บอกไปอะแม็กอลิสเตอร์เมสันมาโอกาเต้โอเคเป็นแพ็กเกจที่โอเค เป็นแพ็กเกจที่โอเคแต่ว่าถ้าแม็กอลิสเตอร์กราเวนเบิร์กอเล็กซ์สกอต นี่มันเป็นแพ็กเกจแบบรอสองปีเพื่อแล้วงั้นจะรอสองปีเพื่อเพราะว่าถ้าเกิดว่ารอสองปีอ่ะโอเค อันนั้นมันมีปัญหาแต่เราพูดถึงปัจจุบันใช่ไหมสถานการณ์ปัจจุบันก็คือว่าเราไม่ได้เบลลิงแฮมแล้วเราก็ต้องลองดูเฮ้ยอะไรที่มัน อะไรที่มันพอแบบจะ การทำ พี อาร์ ด้านดีของ เอฟ เอส จี แล้วกันแม็กอลิสเตอร์แล้วก็ เพราะถ้าเอาแต่ว่าเราก็ต้องเข้าใจว่า ไอ้ เอฟ เอส จี เนี่ยมันก็ มันมันมันก็ไม่ได้ผิด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะว่าคล็อปก็มีส่วนผิดเหมือนกัน เพราะว่าในตลาดอย่าลืมว่าคล็อปก็เป็นคนตัดสินใจนะ คือ เอฟ เอส ซี อ่ะเขาอาจจะบอกว่า เฮ้ย คืออย่าลืมว่าไอ้เบลลิงคล็อปก็เป็นส่วนตัดสินใจในการรอเบลลิงแฮมนะ คือคล็อปสามารถซื้อมิดฟิลด์ได้นะในตลาดในตลาดรอบที่ผ่านมาแค่คล็อปแบบคิดว่าเบลลิงแฮมเป็นคนที่ใช่ แล้วคล็อปก็รอมันเป็นการตัดสินใจ คือเจ้าของทีมกับผู้จัดการทีมมันก็ต้องทำงานร่วมกันแหละ แล้วอย่างหนึ่งที่คล็อปมีส่วนผิดก็คือว่า โอเค ไอ้เรื่องที่ว่าเบลลิงแฮมไปเรอัลมาดริดอะ แล้วไอ้คล็อปออกมาสัมภาษณ์อะจริงๆคล็อปคล็อปสามารถสัมภาษณ์ในเชิงลบเกี่ยวกับเจ้าของทีมได้เหมือนกันแบบที่คอนเต้ทำแบบที่มูรินโญ่ทำอะไรแบบนี้ซึ่งจะสัมภาษณ์เชิงลบกับเจ้าของทีมเมื่อไม่ได้เป้าหมายที่ต้องการ แล้วยิ่งรอสองปีมาเลยแต่ว่าคล็อปก็เป็น <coughs> แต่คล็อปก็เป็นแบบว่าคล็อปก็เป็นแบบแนวคล็อปไงก็คือว่า ไม่ค่อยซีเรียสแบบโอเคให้อะไรมาใช้นั้น แล้วก็แบบว่ายังไม่ค่อยจะ ยังไม่ค่อยจะมีเสียง ยังไม่ค่อยจะหือรือกับเจ้าของทีม ซึ่ง มันก็เป็นได้ทั้งด้านดีทั้งด้านเสีย แต่ว่าผมก็ยังไม่อยากให้คล็อปออกนะผมก็ยังอยากให้คล็อปอยู่ต่อ เพราะว่าผมคิดว่าคล็อปน่าจะพาลิเวอร์พูลกลับมาได้ ถ้าเกิดว่าตลาดซัมเมอร์นี้วางแผนถูกต้อง และ ในเมื่อไอ้ Sporting Director เนี่ยมันจะเป็นแบบแนวเพื่อนคล็อปแนวอะไรแบบเนี้ยคล็อปก็คล็อปก็ต้องคล็อปอ่ะก็มีส่วนตัดสินใจว่าซัมเมอร์นี้จะเอาใครเข้ามาฉะนั้นเราก็ต้องรอดูกันว่าคล็อปตัดสินใจในการแบ่งงบประมาณรอบนี้ถูกไหมไม่ใช่ว่าไปตัดสินใจผิดอีก ถ้าตัดสินใจผิดอีกนี่ก็ซวยอีกรอบแต่ว่าถ้าตัดสินใจถูกก็ก็โอเคก็รอดูแล้วกันคือผมไม่อยากให้คล็อปออก แต่ว่าถ้าเกิดว่าคล็อปคือเราก็ต้องรอดูว่าคล็อปจะตัดสินใจยังไงในตลาดซัมเมอร์นี้ ส่วนไอ้เรื่องของเจ้าของทีมอะโอเคมันเป็นมันเป็นคนละประเด็นเรามาพูดถึงเรื่องการซื้อขายก่อน เรื่องเรามาพูดถึงเรื่องแค่ไอ้ตลาดเนี่ยตลาดเนี่ยซึ่ง ตลาดที่จะถึงนี้ก็สำคัญกับคล็อปแล้วก็สำคัญกับทิศทางของลิเวอร์พูลเพราะว่าถ้าเกิดว่าซื้อถูกต้องเนี่ยถ้าซื้อถูกต้องตามกำหนดอ่ะ ถ้าซื้อถูกต้องนะ วางแผนดีๆซื้อฉลาดฉลาดลิเวอร์พูลก็มีโอกาสได้ลุ้นแบบโอ้โหน่าจะกลับมาได้อ่ะแต่ว่าถ้าไปซื้อแบบซื้อมาไม่ดีวางแผนผิดพลาดอีกตามตามเคยตามอีหลอบเดิมก็ ฤดูกาลหน้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าลิเวอร์พูลจะ กลับมาได้ไหม ซึ่งตอนนี้ข่าวมันก็จะมีประมาณเท่านี้เดี๋ยวก็ต้องรอดูว่าวันถัดๆไปมันจะมีเรื่องราวอะไรเปลี่ยนแปลงขึ้นบ้างในวันต่อๆไป